ช่างกุหลาบนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็ งวดนั้นไม่ใช่งวดสิเนาะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นยังไม่ฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ได้เป็นตัวมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี รอความฝันของพี่ช่างกุหลาบนะคะ อ่า พี่ช่างกุหลาบบอกว่า ฝัน อ่า วันพระเนาะ
ครับวันพระ
คืนวันพระนะคะ ต้องรอฝันคืนวันพระ แต่ทีนี้วันพระก็ผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ฝันหรือยังคะทีนี้
ก็นี้ก็ ก็ฝันครับ
ฝันแล้ว
ครับ
อืมฝัน
ฝันก็มี สาม เจ็ด ห้า ครับ
ฝันแล้ว
ครับ ตัวเดิมครับ
ฝันว่ายังไงคะพี่
ฝันว่า ได้ไป จะอาบน้ำครับ ไป จะมาที่ เสาต้น
ตะเคียนเหรอ
ตะเคียนครับ พอดีจะขี่รถมาก็ พอดีก็ผ่านไปที่ ที่วัด พอดีเห็นมี
อืม
ข้างบน ข้างบน มันเป็นรูปไม้ครับ มันเป็นเหมือนค่ายธูปตกลงมาครับ
ที่ต้นตะเคียนเหรอคะ
อยู่ที่วัดครับ
อยู่ที่วัด
ครับ
อืม
วันนั้นครับ เป็นวันพระ
ฝันว่าจะมาอาบน้ำ
ครับ
คืนวันพระเนาะ
ครับ
ฝันในคืนวันพระเลยเปล่า
ครับ คืนวันพระครับ
อ๋อ ฝันคืนวันพระ ฝันว่าจะไปอาบน้ำ
ครับ ว่าจะมาที่นี่แหละครับ
ที่แม่ตะเคียน
ครับ
ที่ตำหนัก
ครับ
ค่ะ
ที่ทำงานบริเวณทำงานนี่ครับ
ค่ะ ที่บริเวณทำงานของช่างจรวดเนาะ
ครับ
ตำหนักของปู่องค์ดำแล้วก็
ครับ
อ่า แม่ตะเคียนตกมันเนาะค่ะ
ครับ ครับตกมันครับ
ค่ะ อืม
ก็เห็นมีคราบมันครับ ก็ผมก็เลยเห็นตีเป็นเลข สาม เจ็ด ห้า ครับ
อืม
ตัวเดิมครับ
ตัวเดิม
ครับ
ค่ะ ฝันเห็นเลขหรือเห็นอะไรคะ ถึงได้ตีเป็นเลข
ผมก็เห็นเลขครับ
เห็นเลขเลย
ครับ
อืม
ตัวเดิมนั่นแหละครับ ที่ให้ ที่ว่าได้ปากันนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้ก็คือฝันของช่างกุหลาบเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไปที่ไหนอีกนะ ที่วัดเหรอ
ที่วัดครับ
อันนี้คือฝันเหมือนกัน
ก็ฝันเหมือนกันครับ
ฝันในคืนนั้น แต่ว่ามาที่ตะเคียนด้วย แล้วก็ไปวัดด้วย
ครับ
อ๋อ
ก็ได้ตัว ตัวเดียวกันหมดเลยครับ
ได้ตัวเดียวกันหมดเลย
ครับ
สามตัว
ครับ
อืม ไหนนะคะ ก็ฝันเมื่อคืนวันพระสดๆเนาะ เพราะว่าวันเข้าพรรษาเนาะ
ครับ เข้าพรรษาครับ
ค่ะ ฝันคืนวันพระเข้าพรรษาของ
ครับ
ช่างกุหลาบนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ฝันได้ตัวเลขนะคะ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
ครับ
คือชอบมากเลยใช่ไหมคะตัวนี้
ครับ ชอบมากครับ เข้าพรรษาครับ
ค่ะ
เลขตัวนี้ครับ
อืมค่ะก็อ่าได้ไปดูแม่ตะเคียนหรือยังคะเนี่ยตอนนี้
ก็ไปดูแล้วครับ
ไปดูแล้ว
ครับ
ยังยังมีตกมันอีกหรือเปล่าเนาะค่ะ
ก็มีครับ
มีทุกวันหรือเปล่า
ครับ มีทุกวันครับ
อืมมีทุกวันแล้วก็เห็นด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะของเอ่อความฝันอันนี้คือความฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ความฝันครับ
ค่ะเป็นเพียงแนวทางเด้อ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ก็พี่ก็อ่าพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไรนะคะ
ครับผม
ค่ะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไรแต่ว่าก็ให้แนวทางเนาะ
ครับ
ให้แนวทางแล้วก็อ่าให้ความฝัน
ให้ความฝันครับ
ค่ะให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่รับชมช่อง มณี channel นะคะค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้น
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็เคยให้ถูกมากี่งวดติดคะก่อนหน้านั้น
สาม ครับ
สามงวดติดเลย
ครับ
ได้จากแม่ตะเคียน
ครับ
ล้วนๆเห็นพี่ช่างจรวดบอกว่า
ครับ แต่งวดที่จะผ่านมานี่มันผิดพลาด
ผิดพลาดเนาะหลุดเนาะ
ครับ ก็หลุดไปครับ
อ่าหลุดไปก็ไม่เป็นไร
หลุดเกือบ เกือบได้ครับ
เกือบได้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยติดตามตัวนี้มาครับ เลขตัวนี้แหละครับ
ค่ะที่ถูกมาสามงวดติดงวดที่สี่ก็หลุดเนาะ
ครับ หลุดครับงวดที่สี่ครับ
ค่ะก็ ค่ะงวดที่สี่หลุดนะคะก็รอติดตามชมในงวดวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
สิงหาครับ
สิงหาคมนะคะสองห้าหกเจ็ดนะคะก็ให้ตัวเดิมนะคะ
ครับ
เอฟ ซี นะคะกับความฝันนะคะฝันเมื่อคืนวันพระ
ครับ
นะคะกับช่างดัดเอ้ยช่างจรวดเออ
ครับ ช่างกุหลาบครับ <chuckles>
ขออภัย เอฟ ซี เด้อนะคะพูดกับช่างดัดแล้วก็ช่างจรวดแล้วติดปากนะคะ เอฟ ซี ขออภัยนะคะก็เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีคนฝันเห็นอ่าแม่ตะเคียนบ่อยเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝันเห็นปู่องค์ดำ
บ่อย ครับ
นะคะที่อยู่สถานที่นี้
สถานที่
สถานที่ของช่างจรวดเนาะ
ช่างจรวด ครับ
ค่ะทำงานให้กับอ่าพี่ช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ
จวด ครับ
อืมค่ะก็ฝันดีนะคะได้จากปู่บ้าง
<chuckles>
ได้จากอ่าแม่ตะเคียนบ้าง
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็ยังดีนะคะถือว่าแม่ให้นะคะแม่ตะเคียนแล้วก็ปู่เนาะ
ครับ ปู่ครับ
ค่ะก็ช่างจรวดเคยบอกแอดมินว่าอ่าลูกน้อง
เป็นชุดขาวนะครับ ปู่
ปู่ชุดขาว
ครับ เป็นชุดขาวครับ
อืม อ่าช่างจรวดเคยบอกว่าอ่าลูกน้องร้อยถูกว่างั้น
ครับ
ร้อยถูกหวย
ครับ
ร้อยถูกได้โชคได้ลาภประมาณนี้
ครับ
ค่ะอืมแสดงว่าแม่ให้ก็ช่างช่างกุหลาบก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ไม่ ไม่ครับ
ก่อนหน้านั้นเนาะ
ครับ
ค่ะพอทีนี้ก็ถูกมาสามงวดติด
ครับ
ก็เลยอดที่จะพูดให้ เอฟ ซี ฟังไม่ได้เนาะเอฟ
ครับ
ซี ทางช่องมณีนะคะค่ะก็เป็นแนวทางของช่างกุหลาบเด้อผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากันก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะให้รับชมอย่างมีสตินะคะแล้วก็แนวทางของพี่ช่างก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ถูกตลอดเสมอไปเนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับ
มีเข้ามีหลุด
ครับ
มีถูกมีผิดแค่นั้นเองเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
นะคะพี่ก็ อ่าฝันก็คือฝันนะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
จะผิดจะถูกก็ไม่รู้ เพราะว่ากองสลากเป็นคนจับ
ครับ ครับ
เนาะเราเป็นคนฝันอยู่ทางนี้เนาะพี่เนาะ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ เราเป็นคนฝันอยู่ทางนี้ กองสลากเป็นคนหมุนอยู่ทางกรุงเทพ
ครับ
เนาะค่ะ ถ้าหมุนถูกบังเอิญถูกกับฟันฝันของเราเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าถูกนะคะถ้าหมุนไม่ถูกก็
<chuckles> ถูก
แสดงว่าผิดแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อ่าช่างกุหลาบนะคะ ก็อ่าเล่าให้ฟังแล้วนะคะ เอฟ ซี ความฝันได้เป็นตัวแล้วก็ฝันอ่าดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ รับชมก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกับพี่ช่างกุหลาบกันแล้วกันเนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวอ่าค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็ที่ตรงนี้นะคะที่ช่างกุหลาบนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ จากแม่ตะเคียนตกมันนะคะ ที่ตำหนักของช่างจรวดนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นปู่องค์ดำนะคะ จะเป็นปู่องค์ดำตรงนี้ก็จะเป็นแม่ตะเคียนตอนนั้นก็แม่ตะเคียนก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทีนี้ก็มาทำที่ให้อยู่แล้วนะคะ แม่ตะเคียนนะคะ คือเสาแม่ตะเคียนตกมันนะคะ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนะคะ กับอ่าถ้าพูดไปก็เป็นอ่าที่แจ้งเกิดของช่างกุหลาบเลยนะคะ เอฟ ซี คะเพราะว่าช่างกุหลาบได้โชคได้ลาภจากตรงนี้นะคะ ก็เลยนับถือนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะคะที่จะอ่าได้โชคได้ลาภเสมอไปเนาะก็มีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ แต่ที่ถูกนี้ก็ถือว่าดวงดีนะคะ มีบุญนะคะ สัมพันธ์กับแม่นะคะ แม่ถึงให้โชคให้ลาภนะคะ กับช่างกุหลาบหรือว่าหลายๆคนนะคะ ที่มาขอนะคะที่แม่ตะเคียนนะคะ กลางวันหรือว่ากลางคืนก็จะปรากฏตัวให้คนเห็นนะคะ อันนี้ก็ตามที่ช่างกุหลาบพูดให้ฟังเนาะมาให้เห็นนะคะ เป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็ใส่ชุดขาวนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี คะก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เอฟ ซี แอดมินก็ไม่ลบหลู่ท่านนะคะ ทุกที่นะคะ ต้องมีเจ้าที่เจ้าทางนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะค่ะสามเจ็ดห้านี้คือเป็นแนวทางนะคะคำฝันของช่างกุหลาบนะคะคุณพี่ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังให้แนวทางนะคะ กับทางช่องของเรานะคะทางทางช่องของแอดมินนะคะ ยังไม่มีที่อยู่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ดูต้องเอาใบตาลนะคะ ถ้าเอสจำไม่ผิดเนาะ ใบตาลหรือใบอะไรเนาะนี่เนาะมามุงนะคะ มาทำ อ่ามุงตรงนั้นนะคะ ให้ อ่ามันร่มหน่อยนะคะ เอฟ ซี เนาะถ้าแม่ให้โชคให้ลาภนะคะ เอฟ ซี นะคะที่รับชม ทางช่องมณี channel ได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมนะคะ ก็ อ่าช่วยกัน นะคะทำ อ่าหลังคานะคะ ให้กับแม่อยู่นะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ